ช่วงบนนี่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ช่วงล่างเนี่ยสิ
ช่วงล่าง
เขาหมายถึง ช้างน้อยนะคะ
เฮ้ยผมไม่น้อยนะเว้ย
ตอนเนี้ยไม่ค่อยว่างเพราะอยู่หน้าปปช
มึงเล่นอะไรใครมาเล่นมาเล่นกับกู
ถ้าคุณอยากเข้าโครงการคุ้มครองพยานอะนะคุณต้องพาผมไปหลักฐานมาซะก่อนมีไหมฮะมีไหม
ช่วยด้วย
แล้วจะเอาไง
ถ้าอยากได้มันคืนก็ต้องออกแรงกันหน่อย
วันก่อนมีไอ้คนแคกมาทวงเงินถึงหน้าบ้านเลย
ไอ้บัดซบ
มึงได้
มันชื่อไอ้พร้อมพงษ์เดี๋ยวกูจะนัดมันให้มาที่จุดนัดพบแล้วมึงสองคนก็สอยมันซะเลย
เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยมันอยู่ทางด้านหน้ามึงไงยิงมันดิ
คุณอยากเข้าโครงการคุ้มครองพยานหรือคุณกำลังวางแผนอะไรกันแน่
แต่กูไม่มีตังค์แล้วเว้ยไอ้เขาสอกมา
เขาก็ไม่ยอมจ้ะ
กูจะหาผัวใหม่
ดูนั่นสิแม่สาวน้อยหนูพกหนูพกหนูพก
เอาพยานกลับมาเข้าใจไหม
เย้เด้อ
เฮ้ย
ถ้ากูแพ้นะเอาขี้หมามาให้กูแดกได้เลย
ให้หนูเตรียมขี้หมาเลยไหมคะพี่